สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม Pisa พาเพลินทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแนนนะคะพามาที่ร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารไทยอีสานนะคะ ที่สำคัญร้านเนี้ยเขาเน้นว่าเขาขายอาหารรสจัดจ้านนะคะ ใครที่ชอบกินส้มตำแซ่บๆนะคะ มาที่ร้านนี้เลยค่ะ และที่สำคัญเขามีปลาคังด้วย ร้านนี้ชื่อร้านสาระเดอคาเฟ่ค่ะ
Save There's no risk if you don't try
บรรยากาศร้านนี้นะคะแนนบอกเลยว่านั่งชิลๆสบายๆมาทานข้าวกับเพื่อนฝูง หรือครอบครัวเนี่ยนะคะ match มากเหมาะมากเลยค่ะไปค่ะเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินมีอะไรชิมมีอะไรอร่อยๆบ้างค่ะไปค่ะ
Change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ
'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
เมนู ค่ะเมนู ค่ะ ร้านสาระเดอคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ
ทานอาหารรสจัดไหมคะ
ชอบมาก
ปลาร้าที่นี่นัวมากค่ะ
จัดแซ่บแซ่บ นั่นแหละที่แนนมาตามหาเลย
ค่ะ
อันนี้แนนนะคะมาจากรายการ Pisa พาเพลินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารประเภทไหนบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะเป็นอาหารที่แนะนำนะคะถ้าเกิดทานอาหารรสจัดนะคะทานปลาร้าที่นี่จะต้องจัดเลยตำมะม่วงสาระค่ะ
ค่ะ อืม
จะใช้มะม่วงน้ำดอกไม้
มะม่วง ค่ะแล้วมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็และที่นี่นะคะก็จะมีปลากระพงซึ่งทำให้ลูกค้าทานได้ง่ายๆค่ะเข้าปากพอดีคำค่ะ
ปลากระพงต้องมานะคะปลากระพงต้องมาค่ะ
ปลากระพงสมุนไพรนะคะค่ะ
อะค่ะ
แล้วก็ทานตีนไก่ไหมคะ
ชอบมากชอบมากมาก
ละลายในปากค่ะ
อืมจัดไปเลยค่ะ
แล้วที่นี่ก็จะมีความมีเกาหลีนิดๆริมนาไก่สาระเกาหลี ต้องลอง
เกาหลีเกาหลีอย่างเราใส่เกาแบบเราใส่
อ๋อใช่ได้นะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมี ห่อหมก เป็นห่อหมกอารมณ์แบบว่าเป็นพริกแกงของทางร้าน
อืม ตอนนี้นะคะบอกตรงๆหิวมากเอาทุกอย่างเลยค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอีก
แล้วก็หมึกแดดเดียว
อืม
ทานปลาหมึกหรือเปล่าคะ
ชอบมากทำไมมีแต่ของน่าทานน่าทานมีแต่ของชอบของแนนทั้งนั้นเลย
ลองดูอันนี้แบบว่าหลากหลายหลากหลายเรามีหลากหลายนะคะ
ค่ะ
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 ได้เลยค่ะค่ะ
ค่ะ เจ้าของร้านแน่ๆเลยอ่ะขนาดปิดแมสยังสวยอ่ะ อืม อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว อืม น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ เริ่มจากนี่ ก่อนเลยดีกว่าว้าวนะคะปลาต้องมา ปลากระพง อืม อืม ของโปรด ของโปรดที่สุดละ อืม อืม อืม
โอเค stop.
อืม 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 นัวมากๆ อืม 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 แซ่บมาก อร่อยมาก แฮ่ วันนี้นะคะ อิ่มมากและอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างค่ะ ทั้งแซ่บทั้งนัวสะใจและภาษามากๆเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครดูคลิปนี้นะคะแล้วอยากจะชิมอยากจะตามมานะคะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ถนนเลียบ เป็นถนนเลียบถนนกาญจนาค่ะ ที่เป็นวงแหวนกาญจนานะคะ ยังไงเดี๋ยวแนนจะใส่พิกัดลงไปในใต้คลิปนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแนนต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชม Pisa พาเพลินทุกท่านมาก ๆเลยนะคะ ยังไงก็แนนขอฝากคลิปต่อไปต่อไปต่อไปไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อืม <chuckles>